คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
มาครับวันนี้ครับมาอยู่กันในเกมเดิมครับ Lucky Neko ฮะวันนี้มีทุน 300 บาทครับผมเขาบอกกันว่า 300 บาท 90% ฮะมี 90% ครับที่จะเข้า feature ฮะ มีลุ้น 90% นะโอ้โหผมก็เลยเติม 300 บาทไปเลยครับ เปิดหัวมา bet 30 800เหรอดอกนี้ดอกเดียว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไหลฮะ ไหลด้วยครับแล้ววายมาอย่างนี้โอ้โหเจ แล้ว feature scatter มา ตัวเดียวโอ้โหโคตรเร็วฮะ เข้าโคตรเร็วมาให้จริงๆด้วยครับ เปอร์เซ็นต์ดีจริงๆฮะ เข้าเร็วเกินเข้าเร็วจนแบบทำตัวไม่ทันจับ ตั้งหลักไม่ทันเลยทีเดียว โอ้เปอร์เซ็นต์มันดีมากเลยนะทุกคนนะ การเข้า feature ของมันดีมากเลยตอนนี้มา 2,500 นะครับไม่ถึง 5 นาที 2,500 ไปแล้วฮะ บ้าไปแล้ว โอ้โห ไม่ใช่แค่เข้า feature ดีนะและเปอร์เซ็นต์แตกดีด้วยครับ ตั้งไปที่ bet 30 bet เดียวรู้เรื่องครับ เขาบอกว่า bet 30เขาบอกว่าเติม300มีเปอร์เซ็นต์แตกให้ 90% นะโอ้โหก็จัดไปดีรออะไรล่ะ ก็แตกดีนะเปิดหัวมาก็แตกเลยครับ แต่ในนี้จ่ายก็ถือว่าจ่ายได้ดีระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ดีมากนะการเข้า feature แต่เปอร์เซ็นต์การแตก กับการเข้า feature น่าจะเป็นหนักการเข้า feature มากกว่าการแตกนะ แตกอาจจะไม่หนักเท่าไหร่ฮะ864 บาทครับผม ไปฮะ ไปกันต่อฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เว็บที่ผมเล่นตอนนี้มีโปรโมชั่นฝาก300รับทันที400 บาท ไม่มีเงื่อนไขใดๆสำหรับลูกค้าใหม่นะฮะใครที่สนใจกดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมและนี่โอ้โหเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝาก300ขึ้นไปแล้วได้4กลายเป็น400นะ แล้วได้เปอร์เซ็นต์ 90% ในการเข้า feature โอ้โห โคตรสุดครับ 2,000 นะดอกนี้ ไปฮะแป๊บเดียว 4,000 4,000 แบบงงๆเร็วมากฮะโคตรเร็ว ไปเป็นร้อยกันดีกว่าฮะให้มันเข้าเป็นร้อยบ้างซิ ให้มันเข้าเป็นร้อยเป็น200บ้างซิ เหมือนจะเงียบอะ <laughs> แต่ดูต้องดูไปยาวๆครับอย่าดูแบบระยะสั้นต้องดูไปยาวๆนะทุกคนนะ ดูระยะสั้นไม่ได้หรอก ถ้ามันแตกดีมันต้องแตกแบบระยะยาวนะทุกคนนะ ไม่ใช่แตกทีเดียวแล้วหายไม่ได้นะ หมุนแล้วก็อย่าเล่นแนะนำนะอย่าเล่น bet เดียวไปนานๆนะแนะนำให้แบบ10หมุน10 bet 10หมุนเปลี่ยน bet 10หมุนเปลี่ยน bet อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงียบอยู่นะ จ่ายไม่ค่อยดี เริ่มจ่ายไม่ค่อยดีแล้วฮะ <laughs> ลองเดี๋ยวลอง bet 40 50ดูบ้างนะว่ามันจะเข้า feature ดีหรือเปล่านะ แต่นี้ก็ถือว่ากำไรหลายบาทแล้วนะกำไรมา10เท่า11เท่าไปแล้วครับ บ้าเอ้ย โอ้โหจ่ายมา3บาทใช้ยังไงหมดเนี่ย ไปฮะ ไปกันต่อฮะอ๋อถ้าซื้อนี่ 2,200 ถ้าซื้อใน 2,200 นะเข้า feature 10หมุนประมาณ 3,000 ไอ้300คุ้ม ใน10หมุนนี่ถ้าเราหมุนได้ใน10หมุนถ้าเราหมุนใช่ไหมแล้วมันเข้าใน10หมุนนะ เราก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะเพราะว่า10หมุนมันใช้เงินแค่300เอง ดีกว่าเราไปซื้อ feature 2,000 กว่าบาท เอ้ย ขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะ น้ำแข็งเย็นดี <laughs> แต่ไม่เข้าเลยนะสิหมุนเมื่อกี้ ก็ถือว่าเสมอตัว แต่ก็ยังกำไรอยู่นะเอามาเข้า bet 40ไหมเนี่ย มาให้จริงๆด้วยครับ มาให้จริงๆด้วยครับ เปิดหัวสวยยังไงกลางๆก็ต้องสวยอย่างนั้นสิครับ ไปฮะดูว่ามันจะจ่ายดีหรือเปล่าคูณ8ไปแล้ว124และไหลด้วยครับ200กว่าแล้ว ไป ไปฮะไปฮะ ตื่นเต้นจัดฮะไม่รู้ว่ามันจะแตกดีจริงหรือเปล่านะ คูณ10ไปแล้วครับ รอกันต่อไปฮะรอกันต่อ J โอ้โห K มาเฉย J ตัวเดียวและซูชิมาอย่างนี้1,100ไปดิแล้วไหลฮะ288คูณน้อยไปหน่อยนะคูณ18 19รู้เรื่องฮะ คูณน้อยไปหน่อยฮะ1,500ไปดิ เหลืออีก5หมุนนะทุกคน เจ็บคอจังเลย <coughs> คูณ20ไปแล้วฮะ คูณ20อย่างนี้ต้องมีแบบหนักๆสักไม้นะโอ้โหแล้วดูดิ คูณ28ดอกสุดท้ายขอละซูชิมามับเขาให้1,300ไหลหน่อยไม่ไหลวะ มันไม่ไหลวะ <laughs> แต่นี่ก็โอเคนะ ได้มา 3,000 นะ เข้า feature รอบนี้ได้มา3อย่าลืมนะ feature เราไม่ได้ซื้อนะมันเข้าเองนะครับ โอ้เติม300แล้วเปอร์เซ็นต์เข้า feature 90% จริงๆนะ โอ้เข้าดีด้วยฮะ นี่หมุนมา เข้า feature เอง2รอบแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะเข้ากี่รอบครับ ผมจะเล่นประมาณกี่นาที10นาทีโดยประมาณนะทุกคลิปนะผมจะเล่นประมาณนั้น แล้ว feature มาไหมขาดตัวเดียว A มาไหมฮะ จะมาไหม ไม่มา A มาโอ้ยังมีลุ้นอีกรอบหนึ่งครับ ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาหน่อยฮะมาจริงๆด้วยครับแล้วแตกอีกฮะ ไหลดีอย่างนี้ฮะ โอ้โหนี่รอบที่3แล้วนะเข้า feature bet 50ครับผม โอ้สุดยอดฮะ แล้วมาดอกแรกเสียดายคูณน้อยไปหน่อย ตัวคูณมาหน่อยฮะขอตัวคูณหน่อย10 10ไม่ลงให้ บ้าจริง คูณหนักๆหน่อยตัวคูณมาหนักๆหน่อยฮะ ไอ้ยะ ไม่มา ซูชิ แล้วตัวคูณดูดิ คูณ14แล้วฮะ โอ้ยรู้สึกไม่ค่อยจ่ายเลยรอบนี้ มา